ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้ไม่ว่าจะยาวนานเท่าไหร่เราก็จะอยู่เป็นเพื่อนกันแต่ที่แตกต่างไปจากครั้งก่อนๆก็คือความงดงามของฉากรายการ
นี่คือ ยี่สิบแปด ล้านบาทที่เราใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
โอ้โหนี่มุม
ทุกบาททุกสตางค์นี่เราไม่ให้เสียไปไหนเลย
ไม่ ไม่ไม่เดี๋ยวพูดไปพูดมาเดี๋ยวคนดูนึกว่าเรื่องจริง
มุม อ่า
ครับ
เราล้อเล่นกันนะครับ
เราเล่นกัน
ล้อเล่นนะ
จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ถึง ยี่สิบแปด ล้านมัน
ใช่ใช่
มันเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ด ล้านนั่นเอง
เราก็แบบขำๆไปอีกสักล้านหนึ่ง
เราหยอกหยอกเราเอามีความสุข
ยอก
หยอกหยอก
สนุกสนานกันตรงนั้นนะแต่ว่าเราตั้งใจทำจริงฉากเราทำ
สวย
โอ้โห
จริง ๆ เลยนะผู้ชมนะที่เห็นนะไม่ใช่กระดาษแปะนะฮะ
อ่าเป็น
ไม้
อันนั้นไม้ฉำฉาจริง
ไม้
ๆ ของจริงเลยนะครับ
อ่า
ซึ่งจริง ๆ ผมก็บอกทีมงานผมแล้วไปเอากระดาษมาแปะก็ได้ เขาบอกไม่ได้ไม่ได้มันทำแล้วมันไม่สวยมันไม่เหมือน เพราะความเงาของไม้
อ๋อ
ไม่ใช่หรอกอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าไม่เหมือนแต่ว่าฉากของเราเนี่ยฉากนี้เดี๋ยวจะทำไปอีกเราจะไม่เปลี่ยนฉากอีกประมาณร้อยปีฮะ
มันไม่เหมือน อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเราจะได้เป็นอนุสาวรีย์ไปเลย
ใช่ใช่
ฮะ
ตอนนี้ความใหม่ของฉากไม่ใช่สิ่งเดียวของรายการแต่ความใหม่ของรายการนี้ก็คือช่วงที่ท่านจะได้พบช่วงนี้นี่แหละครับ
ฮะ
ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งซึ่งเป็นความใหม่จริงๆในการทำอาหารทุกๆวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นขนมสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องการในการทำก็คือวัตถุดิบ
ครับ ครับ
วัตถุดิบที่ดีที่สุดวัตถุดิบที่ยอดเยี่ยมที่สุดวัตถุดิบที่หายากที่สุดมันอยู่ที่ไหนอย่างไรรายการครัวคุณต๋อยจะเอามาให้ท่านได้ดูได้ชมกัน
โอ้ดีฮะ
ครับ
เราจะบอกให้ท่านทราบทั้งหมดเลยว่าของนี้หาที่ไหนทำไมเขาถึงมีชื่อเสียงมากทำไมเขาถึงได้
ดีฮะ อ่า
ได้รับความนิยม
ข้อเด่นเป็นยัง
ฮะ
ถูกต้อง
ไง
วิธีการ
วิธี
คุณสมบัติ
ทำ
การ
คือพูดถึงว่าวัตถุดิบเนี่ยอยากจะถามว่าวัตถุดิบมีเขารับทำสังฆทานอะไรไหมฮะ
ทำไมอ่ะคืออะไร
ทำไมฮะไม่เข้าใจฮะ
อ๋อวัด
วัด
วัดแล้ว
หมายถึง
วัดวัตถุดิบ
ก็ถุดิบ
อ๋อวัดนะโอ้ย้คนละเรื่องแล้ว
เอ ย อ่ะก่อนจะถึงช่วงวัตถุดิบปัญหามีไหม
ปัญหา
มีไหม
มีปัญหา
ปัญหามี
ปัญหา
อ๋อมีปัญหา
ปัญหามี
อ๋อมีปัญหาจะได้เอาปัญหาให้เสร็จก่อน
พังพังพัง
พังพังพัง
พัง พังครับเครื่องพังฮะมาเล่นมุกวัตถุดิบเนี่ยฮะ
โอ้ย
โอ้ย
มา
สวัสดีครับวัตถุดิบไม่เอาแล้วนะครับ
ไม่เอาแล้วไม่เอาครับ
สวัสดีครับคุณอาพี่ๆ
ครับ
ครับ
ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดครับ
อ๋อครับ
เข้ามาอาศัยอยู่วัด เรียนจนจบนะฮะเดี๋ยวผมพูดถึงวัด
อืมวัดอีกแล้ววัดอีกแล้ววัดอีกแล้ว
วัดอีกแล้วฮะ
จบหนังจบจากการเรียนหนังสือมาผมก็หางานทำในกรุงเทพ
ครับ
นับถึงเวลานี้ก็สิบห้าปี
โอ้
โอ้
ได้กลับบ้านบ้างบางทีบางทีก็สองปีหน
อืม
นะครับคนที่ผมคิดถึงที่สุดคือแม่ครับ
ใช่
กำลังเหม่อลอยคิดถึงแม่โทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
ผมก็ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับนั่นใครครับ เสียงก็ไม่ชัดแต่ผมจำได้เป็นแม่
อ๋อเหรอ้
โอ
แม่ก็บอกว่าแม่เองลูก เอ่อได้กลับไหมลูก ได้กลับไหม
เออเออ
ผมก็น้ำตาคลอเบ้าเลยผมก็บอกว่า ไม่ได้กลับครับแม่
เออ
อืม
ผมผมคิดถึงแม่นะ น้ำเสียงผมก็คือผมก็อยากให้แกรู้ว่าผมห่วงใยแกนั่นแหละ
อ๋อ
สักพักน้ำเสียงของแม่ก็ตอบกลับมาเหมือนกันว่า แล้วทำไมไม่กลับล่ะลูก
อืม
ผมก็เลยบอกว่า ผมอยากกลับครับ แต่ ผมคงกลับไม่ได้ครับแม่ ผมต้องทำงาน สักพักแม่ก็นิ่งไปพักหนึ่งแล้วแม่ก็ตอบกลับมาว่า แม่ก็ไม่ได้กลับลูกไม่งั้นนะสองตัวเต็มๆเลยลูกเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ผมตอนแรกผมฟังนะผมใจสะท้านเลยผม
เออใช่ไม่มันนึกว่าแบบเออต้องไม่ได้เจอแม่ต้องทำงาน
ผมซึ้งอะผมเศร้าอะผมเศร้าแบบคนเราบางทีเราอยากจะเจอนะ
ใช่
เออ
เราอยากจะเจอแต่ผมปรากฏว่าไม่ได้กลับนะไม่ใช่ไม่ได้กลับนะฮะไม่ได้กลับ
อยากเจอ
ไม่ได้กลับ
หวยใช่ไหมฮะ
ห้าหวย
เออกลับไปมาอย่างนี้เออ
อ่า หกหกเจ็ดไม่เอาไม่เจ็ดหกอะไร
ไม่เอา
โอ้
อย่างงี้ใช่
อ่า
เออโอ้ย
ไหมฮะโธ่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เออ
นะฮะ
เออ
ลูกนี่ก็หวังดีอยากจะเจอแม่แม่เองบอกไม่ได้กลับไม่ได้กลับเอ้ย
เออ
โอ้ย
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ท่านจะได้พบในวันนี้เป็นเรื่องราวตอนแรกของสิ่งใหม่ที่อยู่ในครัวคุณต๋อย
ครับ
นั่นคือช่วงวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบที่เราจะนำเสนอในวันนี้ จำเป็นอย่างยิ่งและต้องการอย่างยิ่งในการทำอาหารในการทำของหวานแต่ที่ดีที่สุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ทำได้อย่างเลิศหรูขนาดนี้นั่นคือน้ำตาลพร้าวมาแท้ๆน้ำตาลพร้าวแท้ๆในยุคนี้หายากขนาดไหนอย่างไรครับคุณณวัฒน์
โอ้โห
ไปกันเลยนะครับสำหรับวันนี้วัตถุดิบนั่นก็คือน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆครับในยุคสมัยนี้น้ำตาลมะพร้าวแท้ๆหายากเพราะทำยากเหนื่อยยุ่งและจุกจิก
ครับ
ปัจจุบันนะครับเหลือเพียงไม่กี่เตาเท่านั้นและแทบจะไม่มีใครทำเป็นอาชีพอีกแล้วครับแต่ถ้าคุณต้องการทำน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆอร่อยๆติดอันดับต้นๆของเมืองไทยอยู่ที่นี่เลยครับนั่นก็คือโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์มูลนิธิชัยพัฒนาอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนี่เองครับที่นี่นะครับนอกจากจะมีวิวสวยๆมีทิวมะพร้าวมีสวนผลไม้วิถีชีวิตชุมชนน่ารักน่ารักและวัฒนธรรมอันล้ำค่าแล้วน้ำตาลมะพร้าวของที่นี่ก็ยังดังไม่แพ้ใครนะครับเพราะใช้น้ำหวานจากดอกมะพร้าวเพียวๆ เคี่ยวจนได้น้ำตาลมะพร้าวแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมะพร้าวจะปลูกแค่ สี่ถึงห้า ปีก็สามารถให้น้ำหวานได้แล้วนะครับวิธีทำเริ่มจากการปาดงวงแกะเปลือกค่อยๆโน้มถ้าหักจะเสียหายนะครับน้ำหวานจะไม่ออกจากนั้นมัดรอบงวงโน้มไว้รอน้ำหวานหยดเตรียมกระบอกใส่ไม้พยอมเพื่อกันเสียพอเอากระบอกมารองน้ำหวานก็ต้องคลุมผ้าหรือถุงพลาสติกเพื่อกันผึ้งมากินน้ำหวานครับ จะปาดงวงวันละสองรอบเช้ากับเย็นเช้าเก็บน้ำหวานได้ก็เอามากรองลงกระทะแยกเศษไม้พยอมออก ใช้เวลาเคี่ยวประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมง ไฟต้องแรงสม่ำเสมอ ถ้าไฟไม่ถึงน้ำตาลจะชืดไฟจะเหลวไม่จับเป็นก้อน ระหว่างเคี่ยวต้องคอยช้อนฟองออก ถ้าไม่ช้อนฟองสีจะดำคล้ำจะไม่สวยนะครับ พอน้ำตาลเดือดเอาโคหรือกระวงครอบกันไม่ให้น้ำตาลล้นกระทะ เคี่ยวจนน้ำตาลผุดเป็นดอกหมากครับ จากนั้นยกลงใช้ลวดกระทุ้งเพื่อเพิ่มฟองอากาศให้น้ำตาลจับตัว แล้วหยอดลงพิมพ์ รอให้เย็นก็เป็นอันเสร็จครับ น้ำตาลมะพร้าวจากโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์เป็นน้ำตาลมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหอมทั้งหวานเอาไปทำอะไรก็อร่อย ไม่ว่าจะเป็นของหวานหรือของคาว ถ้าใครได้ลองเป็นต้องติดใจ วันนี้มาหวานอยู่ตรงนี้เลยครับ
นี่เลยนะฮะ
เอ
น้ำตาลมะพร้าวแท้ๆวันนี้ก็ได้ทราบกันว่าเป็นอย่างไร
อ
แ
ใช่
ฮะ
ละของดีจริงๆนะฮะ
รู้ถึงวิธีการทำด้วยนะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่ามีแค่ที่โครงการที่อัมพวาอย่างเดียว
ครับ
มีอีกหลายแห่งและที่สำคัญที่สุดเลยในประเทศนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
จึงได้บอกว่าเพชรบุรีเนี่ยถ้าเกิดไม่มีจังหวัดนี้นะฮะไม่มีสมุทรสาครไม่มีสมุทรสงคราม
ครับ สมุทรสงครามราชบุรีแถวนี้ทั้งหมดจะมีต้นมะพร้าวเยอะจะมีความหวานแบบ
ไม่มี ใช่
และที่สำคัญ
นี้
ประเทศไทยจะหมดความหวานไปเลยถ้าไม่มี
หมดความหวานจืดชืดเลย
ถ้าไม่มีต้องบอกนิดนึงนะครับถ้าใครอยากทำจริงๆหนึ่งปีนะฮะเขาจะต้องพักงวงสี่เดือนเท่านั้นนะฮะไม่งั้นต้นจะโทรมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำได้ทั้งปี
ใช่
อ๋อ
นะฮะถึงฤดูมันก็ทำซะนะฮะ
ใช่
แล้วที่สำคัญที่เอามาฝากในวันนี้เป็นตัวอย่างทราบไหมครับว่ากิโลกรัมละเท่าไหร่
น้ำตาลมะพร้าวแท้ๆนะครับแบบแท้ๆแบบนี้คือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
นะฮะ เนี่ยแหละครับ
อย่างที่เราเล่าไปหมดทั้งหมดท่านลองทายซิว่ากิโลกรัมหนึ่งจริงๆเท่าไหร่แล้วท่านจะได้รู้ว่าที่ท่านซื้อที่บ้านน่ะมันแท้ไม่แท้
อ่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดถ้าท่านมีโอกาสได้ทำจะได้รู้ว่าทำแล้วมันน่าภูมิใจขนาดไหนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับ
นี่
อันนี้หนึ่งกิโลกรัมนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบแบบนี้อันนี้ครึ่งกิโลกรัมนะฮะมีฝาปิดเรียบร้อยอันนี้หกสิบบาท
นี่ อืม
ส่วนจะไปแปรรูปเป็นน้ำปลาหวานอะไรอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
และในขณะที่แปรรูปเสร็จเรียบร้อยก็ได้แปลเข้าท้องไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ง่ายๆเป็นแบบนี้
เพราะว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าว
อ่ะระวังหกครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์มูลนิธิชัยพัฒนาอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเป็นอย่างยิ่งของไม่ได้มาเองได้มากันทั้งหมดอยู่ตรงนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆท่านครับขอบคุณมากๆและนี่คือช่วงใหม่ของรายการเราช่วงที่จะ
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ฮะ
ดีจังเลยอ่ะดี
บอกท่านทราบว่า วัตถุดิบดีๆนั้นคืออย่างไรหาได้ที่ไหนและมีอะไรบ้างพักตัวนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
อืม นะ
ผัดพริกขิงขมิ้นขาวปลานิลทอดกรอบครับ
กลิ่นขมิ้นมันหอมลอยขึ้นมาก่อนเลยนะเมนูนี้เด็ดจริง
อืม
มันคือเด็ดขาดมากๆอร่อยเจ๋งเลย
ครับผม ใช่
หอมมากๆ
เศรษฐกิจแบบนี้อย่างเราเราหมดไปยี่สิบแปดล้านเราควรจะหาปลาที่มีคุณค่า ราคาย่อมเยา
ครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะ ตอนนี้นะครับ ตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง